หายบาสจะหายปั๊มยาไม่ได้
The game will begin shortly.
<chuckles> โคตรบาปนะเมื่อกี้
บักเด็ก บักเด็กสังเกตได้ จุ๊บปิง โอ้จ้า จ้า หมับให้ปีน แต่เกมเนี้ยข้อเสียเลยปีนกำแพงโคตรช้า
ไหนอะมาร์กเลย
นั่นนะคนติ๊กแล้วนะใครอ่ะ มันรีบโดดจังวะ
อ๋อผมว่า
ถึงแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามันโดดผมก็โดดแล้ว <chuckles>
ไม่มันโดดไอ้เหี้ยถึงแล้วเหรอ ลงไหนลงเราเล่นหมู่บ้านรอบนอกดีกว่าวะแล้วไล่เข้าหมู่บ้านโซนใน
ไม่น่าถึงอ่ะ ได้ กลางร่มแล้วกัน ร่อนไปแล้วกัน
ถึงอยู่แล้ว
เมืองนี้น่าจะคนเยอะอยู่
ระดับนี้ถึงอยู่แล้วเดี๋ยวกูดูให้ ไม่เห็นมีทักคนนะ ฟรีฟาร์มเลย
ไม่
Have one team.
นะถ้าไม่มีคนลงเนี่ย
โอเค มี ฟาร์ม
Hello, hello, hello.
โลเฮีย
รอ รอกดตัวไหนก็คุย
กดตัวทีไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่กดตัว Y ป่ะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัว F ป่ะ
ไม่ขึ้น
ทุกตัว
ไม่ใช่ <chuckles> มั่วจังวะ <chuckles>
กดทุกตัวเดี๋ยวก็เจอเอง รูปหัวคมๆปั๊มยาก่อน อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด
เพื่อนบอกไอ้พวกแค่นี้หยิ่งอย่างวะคุยด้วยไม่คุย
อาโร กดตัวที
ไม่ใช่ของผมมันเป็นไอ้นี่อะ
Hello.
ไม่ใช่เฮียอะไร รูปไมโครโฟนขึ้นน่ะรูปไอ้ลำโพงขึ้นน่ะกูกดตัวที
ของผมมันเป็นไอ้นี่ ของผมไม่ขึ้นไง
โคตรกากเลยเฮีย
ไม่รู้กดอะไร
โคตรกากเลย มองไปดูที่ voice อะคำว่า voice อะ voice team อะ voice team อาจารย์เอไม่มีอะไรอาจารย์เอ อันนี้เราพูดจรูนบ้านกูมีเข็มนาฬิกา เฮียคูณ4เอามานำเปรตเลย กูใช้ศูนย์หยาบดีกว่าเฮียถ้ามันคูณ4อะ
<clears throat> แต่ไม่รู้จะฟรีจริงเปล่า
ไม่รู้อะกูกินยาก่อไว้ก่อนฟรีไม่ฟรีไม่รู้อะ <laughs> เผื่อโดนตรุย
แค่โดนลูดดิ
รูปหัวคมๆอ่ะ มันช่างชิวซะเหลือเกินในการเก็บของครั้งนี้เนี่ย
ไม่คนเหรอ
อยากโดนกระสุนปืนเฉี่ยวหัวครับ
จัดไป จัดเลยปะ
ลั่นเลย
Survival bonus.
<laughs> อร่อย
Tactical slide acquired.
เฮ้ยเหี้ยวงบีบแล้วฟาร์มเพลินไว้ป่ะพวกเราอะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหรอได้อยู่ปืนกูเลเวล3แล้วสีฟ้าแล้วกูอุ่นใจแล้ว อย่างน้อยๆก็รูปหัวคมๆได้อะทำไมยา speed กูไม่ค่อยเจอเลยวะ เจอแต่ยาเกาะ มึงเจอกี่เม็ดแล้ว
ต่อก็ เม็ดเดียวเม็ดสีเขียวเม็ดเดียว
เจอเม็
Personal supply has arrived.
ดสีแดงเม็ดเดียวเอง
MP5SD upgrade acquired.
ได้อัปเกรด MP5 แรงขึ้นแล้ว
กระเป๋าไม่อาจทำให้เจ้าอยู่รอดได้
กำลังสับอยู่ใจเย็น
นี่ไงเนี่ยหน้าผมนะ
อุ้ย
อุ้ย
ลองโดนลุมเองนะเว้ย ปอดไกลๆวิ่งยับยับ
ยิงฟรี
เราด้วยใจเย็นๆกูอยู่โคตรไกลเหี้ยพวกมึงอยู่โอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เค เหี้ยกูต้องใช้เดอะแฟตแล้ววะ ไม่ทันแล้ว โอเค มาละเดอะแฟตมาละโอ้พวกมึงอยู่ไกลมากอะ อีก100 เมตรกำลังถึง คุ้มกันไว้ ไหนไม่เห็น
หน้าผมหน้าผม
ใจเย็นมึงบอกเป็นทิศสิมึงอย่าบอกหน้า
นี่ตรง mark อะเห็นปะ
โอเค
ก้อนหินตรงผม mark อะ
กำลังเติมอยู่ มีระเบิดไหมยัดไป
เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักสองตัวเลย
หลังหินใช่ไหม ปาระเบิดไฟไปดักแล้ว เดี๋ยวกูดูไว้
ผมจะตาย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 
เจ็บเจ็บมาก ตายหนึ่ง มันลูดกู
ผมปาระเบิดผมปาระเบิด
เพื่อนมันล่วงหนึ่งเพื่อนมันล่วงหนึ่งดันได้ดันได้ดันได้ปาระเบิดยัดอยู่
ตั้งตา นี่พี่
กำลังวิ่งอยู่ สวย โอเคแม่งมือสไน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เพื่อนเราเป็นงานอยู่
First blood.
น่าจะเคลียร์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  รีบเก็บของแล้ว เดี๋ยวญาติมา
เก็บดิรออยู่
รอเฮียอะไร
ไรวงไหว
M4 สีแดงขอแล้วกัน
เมื่อกี้ผมยิงตายตรงนี้เออนี่เจอละ
เนี่ยตรงนี้ไง 2-3 ศพเนี่ยดูดิกินยาสปีด วิ่งเข้าวงก่อนวงมา วิ่งแล้วเด้อ เอาเม็ดคิดแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เจอรถกันนะ เฮ้ยเพื่อนแม่งโดของ
ไอ้มันรูดผมเจ็บมากเลย
เพื่อนแม่งโดของ quest กูหมดเลย
นิดเดียวเองพี่เราออกไปเก็บของได้อีกนะของเก็บครบยัง
เฮ้ยบอมลง
Tactical nuke detected.
อุ้ย
วิ่งเร็วกูเดินแฟดแล้ว
ไม่รู้โดนใคร
กูรอด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ แป๊บนึงปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
กูเดินแฟดหนีแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ดาวเทียมเหรอ ดาวเทียม ดาวเทียมปะ
ฝั่งเขาดิ
บนนี้ปะ นี่
มี skill นิวเคลียร์เนี่ยลงมาเมื่อกี้
เข้าหัวเจ็บเข้าหัวเจ็บ
mark หน่อยขอ mark จุดนั้นไม่เห็นจุด
นั่นไงบนป้อมอ่ะที่กูปัง mark อ่ะ ระเบิดขึ้นไปดิ
อุ้ย
เดี๋ยวกูฉีกขวาให้แล้วนะ
อะไรแล้ว
โอเค เจอ เนี่ย
เห็นได้แล้ว ผมมีคูณแปดอยู่
แอสซิดตายตกตายเฮียโง่ชิบหาย
ตายเหรอ
ตกตาย มีเพื่อนมีอีกว่าเดี๋ยวเช็คก่อน เฮียตกตึกตาย
อยู่ๆก็เอานิวเคลียร์มาลงใส่เฉย
เออเฮ้ยมี นี่บัส ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ็บเจ็บ
ตายอะโอเคโอเค ล็อกอยู่ล็อกอยู่
กูอ้อมนะ ปาระเบิดแฟลชไป
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ปาแฟลชไปแล้ว โดนมาไม่รู้ ไม่เห็นว่ะ
ฝั่งนี้โล่งอ่ะ
หลังหินหลังหิน
ผมอ้อมผมอ้อมผมอ้อม
กินยาแป๊บนึงเจ็บ เนี่ยทำไมกูโดนเจ็บจังวะ เดี๋ยวกูดันให้แป๊บนึงกูมีเดอะแฟลช เข้ามาดันเข้ามาอีกได้ไหม ดันเข้ามาอีกได้ไหม
นี่ไงกำลังวิ่งอยู่
เบิร์ดแฟลชไปอีกลูกนึง
เย็นเย็น ใจเย็นพี่บ้าว
ควัน ไม่เห็นว่ะมันอยู่หินเนี้ยตอนแรกอะ ลงไปข้างล่างแล้วมั้งเดี๋ยวกูเช็คบนก่อน ไม่เห็นว่ะ มันมีจุดโดดร่มอยู่ตรงนี้ดินซีอะ
ตรงนี้ว่างนะตรงนี้ไม่เห็นนะ
เช็คเนินแป๊บนึง ดูซอกมืดๆหน่อย เนี่ยมันอยู่แถวซอกนี้แหละกูว่า นี่ไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
สวยสวย แอบอยู่ในรูอ่ะ
มีอีกนะมีเพื่อนมันเฮ้ยเฮียบอมลง กูหลบได้
Survival bonus.
บนเขาบนเขามี
ไอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Bulletproof shield acquired.
หลังจากฝั่งนี้
นี่เจอละ
ใครโดนอ่ะ
เพื่อนโดนกูก็โดน
เพื่อนนะเพื่อน
กูโดดลงล่างเนินละกูจะตายปะ
หลายทางเกิน
มีอันติปะ ตรงนั้นมีนะตรง
ผมเป็น
mark เหลืองหนึ่งตัวเพื่อนไอ้เปรตนี่แหละตรงเนี้ย ไปไหนแล้วไม่รู้
ผมเป็นลูกท้องผมทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันคานไปไหนแล้วไอ้ตัวเปรตนั่น เดี๋ยวเพิ่งดันไปกินยาไปก่อน กูมีปืนระยะกลางมันไม่มีระยะไกลตายไปแล้วไอ้ตัวที่กูฆ่า เหลือ snipe ตัวไม่ใช่ snipe มันน่าจะเป็น M4 หรือเป็น โอเคกูดันไปหาพวกมึงดีกว่าวะไม่ work ละ ไอ้เฮียโดนอะไรหน้า
โอ้ ผมล้มโดนนิวเคลียร์ลงใส่นะตรงผม mark อะตายตายตายสวย
เพื่อนยิงให้ใช่ปะโอเค กูกำลังวิ่งไป มีอีกวะ
หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนเพื่อนเคลียร์ละไอ้เหี้ย
เคลียร์นะ น่าจะเป็นตัวเศษตะเกียหรือไม่ก็เพื่อนไอ้เปรตอีกตัวนึง
พี่ไหมมันคือที่ใหม่
ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบวงยังไม่บีบ กูกำลังเช็คคนอยู่ อ๋อนี่ไงแม่งคานมาตรงนี้ตายตรงนี้ไอ้เปรตเอ้ยกูว่าหาไปเถอะ มีคูณ8ด้วย เฮ้ยหลัง
นี่ไงบนหัวหัว เพื่อเราเจอแล้ว
ลืมเก็บระเบิด มึงเก็บระเบิดมาปะ
หมดแล้วระเบิด
เฮ้ยเพื่อนโดดไปหาน่ะ
ผม
เจอปะ
One team.
วันทีมเพื่อนบอก
One team. One team. One team.
ดาวดาว
โอเคสวย เดี๋ยวกูดูหลังโกดังให้ เคลียร์เช็คดิเช็คดิเช็คแถวโกดังดิ
มี อีกมีอีก มีอีกยังไม่ตายยังไม่ตายมี
ตรงไหน
อยู่นี่พี่ อยู่นี่อยู่นี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โกดังเหรอ
<coughs> อยู่ด้านในเหลือ
โอเค assist เคลียร์ชุบมึงทันไหมเนี่ย
ลองชุบเลย ทันอยู่วงใกล้วงใกล้ เรียกเพื่อนก็
Survival bonus.
เก็บของอย่างเดียวเลยไม่สนโลกเลย
ไปแล้ว เรียกกูล้มไหมเนี่ยกูล้มไหมเนี่ย
พี่ดึงยาก่อน
นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว
มามาพี่คานมาเดี๋ยวผมดึงในวงทันอยู่
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยดึงเลย เรียกกูเปลี่ยนกล้องเป็นคูณ2กันไม่ไหววะคูณ4ซูมใกล้เกิน เฮ้ยเฮีย
ออกมาแล้ว
เอ้ยใจเย็นเด้แอม กินขนมก่อน อย่าลืมกินขนมด้วย
หมดแล้วปลาหมดแล้วหมด
late game ไม่มีระเบิดเราจะเล่นลำบากอ่ะอย่างน้อยมีแฟลชมีอะไร ไอ้เฮียตรงนี้มันเป็นทางยกล้อรถที่มามึงเห็นไหมนะ
อืม พี่ของพี่ขั้นสี่ขั้นห้าหมดยัง
อะไรขั้นสี่
ของ
ไม่
ของตันยัง
สี่เกาะกูจะหมดแล้วเนี่ยเกาะกูสกิดอีก2ทีเกาะหายแล้วเนี่ยลงมาลงมา
มี landing เลือดผมเฮียลดเหมือนเดิมนี่หว่า
เราเข้าบ้านหน้าไปแคมป์ดีกว่าปะ เห็นบ้านปะ
ไปหาไปหาอะไรสักแคมป์มาเจอก่อน
นะ กูต้องอัปเกรดเกาะเป็นเลเวล5เกาะกูจะแตกละ
ก่อพี่จะแตกก่อผมแตกไปแล้ว ก่อผมเหลือศูนย์แล้ว
มีเสียงปืนทิศ240อย่าพึ่งนะหาของก่อนหาเกาะก่อน
นี่ไง นี่ไง โอ้โห
บนหอวะ เข้าบ้านก่อนท่าน หาเกาะอัปเกรดก่อน เจอระเบิดเยอะเลย
Survival bonus.
เฮ้ยได้ยินเสียงกดโดด อ๋อเพื่อน
ผม
ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะเล่นไงวะเนี่ยอยู่ในบ้านแถวนี้แหละ บ้านกูอยู่บ้านฟ้านะมันอยู่บ้านนั้นไป ไม่มีเกาะว่ะต้องลูดคนนักคนนะ เฮ้ยสีฟ้าไปไหนน่ะ
เหลือ 33มัน ไม่รู้มามันเล่นมันไม่ค่อยสนโลกเลย
ยากูเป็นรีเจนช้าชิบหายกูยังปรับไม่เป็นเลยกดพีคแบบไม่ต้องกดค้างอ่ะกดแค่ทีเดียวแล้วกดเดินเดินเอาอ่ะแม่งกดค้างมันเล่นยาก นิ้วไม่พอ เฮ้ยเหี้ยหมอก มันเห็นมึงหรือเปล่า นั่นไงว่าแล้วจริงด้วย
ออกแต่ผมแล้วมันเข้ามันไม่ฆ่าผมเลย เชี่ย
ไอ้เหี้ยหลังเข้า เออได้ที่สองแล้วเพื่อนเราทำเหี้ยอะไร
ตาย มันตายแล้วขนาดผมอยู่เฉยๆนะเมื่อกี้นะ ไอ้เหี้ยเปิดหมอกดำเข้ามาแล้วมันรูดผมแล้วผมก็ตาย